สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของ การเก็บของเนาะค่ะเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ไลฟ์สดไปแล้วแล้วมื้อเช้ามาแม่ต้อยก็สิพาเข้าครัวคือเก่าล่ะค่ะ เข้าครัวเก็บสัมภาระของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารที่เฮา มาเมื่อคืนเนาะค่ะเนี่ยมันก็จะ หกๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ หกหน่อยก็จะเก็บล้างแล้ว เก็บสัมภาระล้างค่ะ เก็บสัมภาระล้างก่อนนะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ก็สิอยากเป็นสีลมๆแหน่จักหน่อย ลมค่ะพี่น้องมื้อนี้ เป็นแบบลม
เอาแม่ต้อยแถวนี้ไม่ร้านเฮ็ดผมบ่
อัน นี่อยู่ค่ะแต่ว่าทางเป็นร้าน เขาก็บ่เก่งปานใดแม่นก
บ่หนูสิสาซื้อ
บ่ได้อยู่
มันต้องอยู่ไกลบ่
อยู่ในบ้านนี่ค่ะ อยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะ
ต้องจองบ่บ่
บ่ นิ้วนิ้วเลยเนาะ
ว่าสิอาบน้ำไปก็มีแต่ว่าสิสาหัวพุ่นน่ะนะ
จ้า
มันอันนี้แม่บ่อยากยืนสาส่วน แห้งยันน้ำมันเข้าคอนะ
จ้า มีอยู่โอ้มีอยู่
ไก่จะไปเจ้า
แม่นฝากบ้านป้าแจ๋วไปหั่นล่ะค่ะ
บ่ได้บ่ไก่กันหลาย
ค่ะเดี๋ยวพาไปก็ได้ไปส่ง
แม่นถ้าไปโอ๊ยสวยเลยไปย่างเปลี่ยนไป
ว่าจะมันสิอยู่บ่อยู่มึงไปถามมึงสักกัน
ฮะ โอ้
เกิด ว่าแม่ค่ะผู้นี้
แม่ค้าบ่อยู่กับที่
อัดวิดีโอจะได้หาเบาเลยได้เจ้า
บ่เป็นหยังพี่น้องกัน
ฮะ
อ๋อเอาว่าเราสั่นเบาเลยเลย
ว่าลูกหลานนี่แหละจ้ามัน
ลูกหลาน
จังซั่นนะเทีย นะเทียมันยากอยู่มันก็บ่รับแขกนะจ้า ยากอยู่บ่ได้ซาเนาะนะ
บ่เป็นหยังพี่น้องกันค่ะ
บ่แม่นว่าอันนี้นะ
หิวเอ้ยวันนี้อีมากให้หนูหิวโอ๊ยโอ๊ย
ได้ล่ะ อีหยังล่ะแม่
ลมมากที่ไข่ลมสูงเลย เขาไม่ได้ไลฟ์นะคะเห็นไหมเขาตั้งกล้องไว้แล้วเขาบอกว่าห้าม ไลฟ์ ห้ามอัดเสียง
ได้ล่ะเขาบอกมาแจแม่เลย
เอาห้ามอัดเสียงเฉพาะเวลานะจ๊ะเฉพาะเวลา
ฮะ
ไอ้เนี่ย สวัสดีค่ะรอบสองวันนี้นะคะใส่ปอกเป็นบางเวลาค่ะ กินอาหารก่อน คุณแม่ อาหารนะข้าวต้มค่ะ แล้วก็ ผัด ไม่เตี้ย ผัดอีหยังก่อนอันนี้แม่ปลาดุกเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาดุกจ้ะ
ผัดเผ็ดปลาดุกจ้ะ ไปอยู่กรุงเทพโดนเลยจือไม่ได้ว่าอาหารชิ้นไหนเป็นอาหารชนิดไหน ขอเสียปอกเด้อพ่อหยังเจ้านี่ย่างร่อนอยู่ ไม่ใช่บ้าน ถ้าไปซื้อเหมือนกัน นุ่งแม่
เปิดน้ำให้
แม่จอย น้ำผลไม้เอาที่ถึงเงินได้ปะเนี่ยเอาค่ะ เอามาทำพี่ก่อน
ล้างน้ำเปล่า
โอ้ยยังมาหล่มเด้อ ลมแห้ง เอาแก้วกัน
โยกง่ายก็เด้อค่ะ <laughs> คือเก่าค่ะคือเก่าแม่เตี้ยก็แม่ต้อยคือเก่าค่ะ ล่างสัมภาระกันเนาะค่ะมื้อนี้
ผู้งามกว่าเก่าอยู่ค่ะ <laughs> บ่คือเก่าผู้งามกว่าเก่า <laughs> เว้าหยอกเด้อค่ะเว้าเล่นนะ
แม่ จีดี เดี๋ยว
เว้าให้มีสีสันนั่นนะค่ะ
บ่อีหลีก็เว้าโลดไผว่าหยังดอก
เว้าให้มีสีสันนั่นนะจ้า
ห้ามบันทึก ภาพและเสียงโดยเด็ดขาดข้างหลังข่อยว่า
บ่ได้บันทึกหรอกค่ะ ไม่ได้บันทึกค่ะ
เมื่อข่อยบ่ได้บันทึกให้เวลานี่เวลาอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรจ้ะทำ มีไลฟ์มีอะไรแบบ ที่คอยต้องไปอยู่จ้ะ อันนี้
เอ้ย สองสิงคือเก่าล่ะค่ะ
น้ำผลไม้นะจ๊ะ แซ่บมากสุดบ้าน
นะ หาเสียงมันก็จะ
เราไปนั่ง
ไม่หมด
ฮะ
ไปหาเสียงมันก็จะ เป็นหัวกันนั่นนะ
อ๋อ เดี๋ยวเอา เอาสิเดี๋ยว
เอา ก็จะ ด้านยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออ
มาอาบน้ำให้
มันแห้งหนาว
อ้าว
เอาเงี้ยเข้าไป หลังจากที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้พี่น้อง FC ไปที่จัง ก็สิได้เบิ่งกันอยู่เนาะค่ะม่วนม่วน ม่วนหยังสิ
สอดแจ้งปั๊บติ
สอดแจ้งโคโล
เดี๋ยวพี่ซาเล้งไป ไม่ยังอ่ะ ซื้อเหล้า
ฮะ
พี่ซาเล้งไปซื้อเหล้าว่าซั่น
ไปล่ะ
ตี 4เอ็ม ว่าหนามาซื้อเหล้าว่าซั่น
เพิ่นโอ้ย
ว่าหนาพากินสอดแจ้งว่าซั่น
เพิ่น กำลังกลับไปนอน
มันเนี่ย เดี๋ยวบ้านมันก็ไปนอน นะ
เก็บสัมภาระล้างกัน เก็บซับเรียบร้อยแล้วล่ะสวยจักน้อยก่อน แยก มื้อนี้บ่ได้แยกย้ายง่ายดอก หลายเวียก เวียกหลาย
แยกย้ายได้คือเก่าแล้วจ้ะ ปวดเยี่ยวก็สิย้ายไปคือเก่าแล้ว
ลมพัดใบไม้ใบไหลสิได้ สัมภาระทำความสะอาดกวาดเก็บกวาดใบไม้ใบไหลพร้อมกับมื้อนี้ โอ้ย กระจกเฮียนเป็นหยังคือแตกอยู่
เออ เออ ข้อยว่าสิว่าอยู่
กระจกหน้าต่าง
ข้อยย่างไปหันแล้วว่า
เป็นหยังคือแตก เออ
เอาหยัง แตกความไวแล้ว
<coughs>
เวลาหนูลงมาหนูก็แบบกล้อง นั่นหนูลงมา
ไม่
หนูถ่ายได้
ชอบเลย
อยู่ในครัว
สบายใจจ้า ต้องขอบคุณ
อยู่ในครัวกันเอเลยหมดเลยล่ะ
บอกหยิบมาพี่หลวด
ขาดฝน ไปล้างในกระโปรง ฝนลงมาข้างนอกขาด
ก็คือบอก
โอ้ยอีหยังน้อนี่ว่าสัน อลังการ
มันจะว่าเราก็ลูกก็แล้วมันก็เป็นที่เราคนสบายก็บ่ดีปานใดดอก การเป็นคนที่อยู่ที่ไหนเรียกว่า
ล้างหม้อใหญ่ๆมาให้หนู
แม่
หยิบออกก็
เรารู้ว่าเวลาเราคนถ่ายใช่ไหม ถ้ามันดูกล่องยัง
อะไร